ไปรอข้างล่างไป
สุมังคลังสุป
สวัสดีครับพี่สุรชัยสวัสดีครับผ
ภาตังสุ สุขโน สุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทาทินังกาย
ม กำลังใส่บาตรกันครับพี่สุรชัย นะครับ กำลังใส่บาตรครับ
กรรมังวาจากรรมัง
พอดีมีรดน้ำพระนะครับ
ปทาคินังปทา
แล้วก็เลย แม่ของพระที่จะสึกนะครับ
คินังมโนกัมมัง
ก็เลยบอกว่า
ปณิทิเต
มาร่วมใส่บาตรกันนะครับ
ปทาคินาปทาคินานิกัตต
ในวันนี้เพื่อที่จะรดน้ำพระ นะครับ พระที่ เป็น
วานลพันตเถ
บุคลาทางฝ่ายบุคลากรทางฝ่ายธรรมที่ดีมากๆนะครับ
ป ทาคิเน ภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพ
นะครับช่วยในช่วยงานมาจะสามปีนี่คือท่าน โอ้ช่วยงานในวัดได้เยอะมากนะครับผม
พเทวตาสัพ
นะครับทาง
พพุทธานุภาเวนัสทะ
สุดยอดเลยก็เลยชาวบ้านก็เลยมาร่วมกันใส่บาตรนะครับแล้วก็รดน้ำพระที่จะสึกนะครับ
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพ
ครับเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูไว้ให้ครับ <laughs> ครับ
นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง
น้องลินก็เสื้อขาวนั่งอยู่ข้างในนู่นนะครับผม
ฆา นุ ภาเวนัสทาโสที
พี่พรพิมลก็สวัสดีค่ะคุณสุรชัยนะครับผม
ภ วันตุเต เราจะซักงานเราดูตามมาเลย
นู่นนะครับผมเตรียมขึ้นธรรมาสน์แล้วนะครับพระที่จะรดน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูพิธีกรรมเนาะ เตรียมนะครับพระที่จะรดน้ำ
นะง่ายดีไหม ใช่
พระที่จะรดน้ำนะครับ
ง่ายดี มีเจอวิธีรีตองอะไรมากมาย อาตมาภาพเคยบอกอยู่บทสวดไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไร บทสวดไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แต่บทสวดในคำเพลง
ต้องรอดูนะครับ
เราต้องเอาไปใช้ในชีวิต
ไม่ได้นะครับเดี๋ยว
ให้เป็นประโยชน์ชีวิตเรา
มี
บทสวดสามารถที่จะนำให้เรา
น้องแมวนะครับจะกระโดดมารบกวนอาหารนะครับเราก็ต้องอยู่คนหนึ่งนะครับ
เอาไปปลุกเสกวิญญาณบารมี
ศาลาวัดสวยงามมากค่ะครับผมขอบพระคุณใช่ครับ
คติสมความเชื่ออยู่ว่า
ก็ตกแต่งใหม่นะครับก็มี
เอาต่อไปเราจะได้นิมนต์
ก็หลังคารั่ว
รดน้ำรดน้ำเป็น
แล้วเวลาที่พระมาฉันข้าวนะครับก็จะทำให้
นะกี่
อ่าไม่สะดวกนะครับก็มี
พระก็จะได้แต่โยมก็จะได้
ก็มีพี่น้องที่เขาไป
รดน้ำ
ไปขายไก่นะครับขายไก่อยู่ที่ตลาดปักธงชัยเขาก็มาถวายห้าหกหมื่นนะครับ
อวยพร ให้พระลูกหลาน เก็บรดน้ำพระก็จะได้เข้ามาสู่พระสงฆ์
ถวายอุปกรณ์แล้วก็ช่างนะครับมาซ่อมแซมมาทำให้
เพื่อจะได้เอาพระทหาร
นะครับทำ ริ้วทำเนี่ยครับทำใหม่หมดเลยนะครับ
นำบาตรนำอะไร ยกกล่าวคำถวาย
ตกแต่งใหม่ทั้งชุดนะครับหก
เสร็จแล้วจะได้กรวดน้ำกราบพระ
ประมาณหกหมื่นมั้งนะครับ
แล้วก็กินอาหาร
ตัวนี้ก็คือที่
แล้วเสร็จแล้วโยมครับ
พระท่านอ่า นะครับฉันอาหารนะครับนั่งฉันอาหารของท่าน
ไม่มีอะไรมากเลย ไม่มนต์ความบวชนะ บวชยาก
ก็ประมาณนี้ครับก็
ต่อไปก็นิมนต์พระคุณเจ้ามาเป็น
ด้วยแรงนะครับแรงศรัทธาของ
ไป รดน้ำแขก
ญาติโยมหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เขามีกำลังเนาะนะครับเขาก็มาสนับสนุนนะครับซ่อมแซมไปนะครับ
ตักไม้บาตร เดี๋ยวหลวงตาไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนอื่น มายกของมาให้ตรงนี้ก็ได้ตรงข้างหลังก็ได้ครับนิมนต์ครับ
ครับ เดี๋ยวดูให้ครับ ครับ <laughs> เผลอไม่ได้เลย <chuckles> ก็จะเริ่มนะครับ เป็นการทำบุญใหญ่ได้บุญนะครับ เยอะสาธุค่ะ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่สาธุบุญกับเขาด้วยเนาะ เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ สาธุบุญกับคนที่เขานะครับ มีกำลังทำ ก็เราก็ได้บุญกับเขาไปด้วยนะครับ นะครับ เราไม่ได้อิจฉาริษยา เราก็สาธุบุญกับเขาไปนะครับ ไม่ใช่เห็นเขาทำแล้วไปหมั่นไส้เขามันก็ไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องสาธุบุญกับเขาไปนะครับ ก็ได้บุญใหญ่เหมือนกันนะครับ จิตใจเราเป็นบริสุทธิ์เนาะนะครับ จิตใจเราบริสุทธิ์
โยมถ่ายรูปไว้ด้วย
มามามาอยู่ตรงนี้คนนึงที่ละ มาอยู่ตรงนี้ดูแมวคนนึงจ้ะ มาอยู่สลับกันมาอยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวแมวขึ้นอาหาร ตอนนี้พระก็กำลังรดน้ำนะครับ ต้องให้พระรดน้ำเสร็จแล้วก็โยมนะครับ
ก็ขอ ขอโอกาสพระเถรานุเถระแล้วก็เพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปแล้วก็อนุโมทนาเจริญพรเจริญสุขญาติโยมทุกๆคน อันนี้ก็มีโอกาสมาที่วัดบุกโทกในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่งท่านอุปมาไว้ว่าการตอบแทนคุณบิดามารดาสูงสุดนั้นแม้แต่เรา